เมื่อก่อนเคยอาศัย ผมเห็นพี่เอเขาส่งเข้าประกวดแล้วไม่กล้าเอารถเข้าครับ เดี๋ยว เขาเกิดได้มาแล้วก็ไปลืมครับว่าเอาครับประมาณนั้น ก็เปลี่ยนไปเอาของพี่มานพพื้นที่ภายในครับ
พี่น้องตอนนี้นะครับท่าน จากรถตู้แล้วนะครับก็พัฒนานะครับ ตัวแทนพี่น้องเรานะครับที่เป็นพัฒนาดีก็ กำลังจะถือภาพท่านและพัฒนาท่านเข้าสู่บริเวณประรำพิธีของเรานะครับ
สวย เยี่ยม ต้นปลูกต้นสวย
ก็มีหัวหน้าส่วนราชการนะครับ
สวัสดีครับ
ชุดชรบ คณะครู โรงเรียนบ้านน้ำท่วมนะครับและก็นักเรียน
แถว
วิทยาลัยธรรมนะครับ
ตรง ตรงหน้าระวัง
ตอนนี้ก็แถวพร้อมนะครับ
ยา พุทธ คารวะหมู่ที่4หมู่ที่5หมู่ที่12และหมู่ที่13ครับ เรียบอาวุธ ตามระเบียบพัก
ครับและทุกท่านก็ ตรวจชุดชรบเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดินทางมา ด้านหน้าบริเวณพิธีนะครับโดยมีนักเรียนโรงเรียนบ้านน้ำท่วมนะครับ ให้การต้อนรับท่านนะครับยืนเข้าแถวสวยงามมากนะครับ
โอ้ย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  โอ้
ย โอ้ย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  โอ้ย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 อปปก่อตั้งเพื่อที่ยั่งยืนยง ได้ทรนงอาจงานดูขอฝากฝีมือให้ปรากฏ ขอฝากเลือดล้นฉลมดินขอสู้ทรชนบนแผ่นดินขอฝากเลือดไทยที่ไหลรินจะล้างให้สิ้นสูญไป ตาม ทางขับไล่รังควานออกให้พ้นแดนไทย โหมโรมรังห้ำหันฟาดฟันออกให้พ้นแดนไทย แม้ใครอวดกล้ามาอย่างนี้ยามหมิ่นศักดิ์ศรีประเทศไทยจะต้องวอดวายเพราะอปปอปปก่อตั้งเพื่อไทยยั่งยืนยงหากเราได้ อาจหาดูหมิ่นขอฝากฝีมือให้ปรากฏขอฝากเลือดล้นฉลมดินขอสู้ทรชนบนแผ่นดินขอฝากเลือดไทยที่ไหลรินจะล้างให้สิ้นสูญไปตาม บุกทางขับไล่รังควานออกให้พ้นแดนไทย โหมโรมรังห้ำหันฟาดฟันออกให้พ้นแดนไทย แม้ใครอวดกล้ามาอย่างนี้ยามหมิ่นศักดิ์ศรีประเทศไทยจะต้องวอดวายเพราะอปปอปปก่อตั้งเพื่อยืนยงหากเราได้ทรนงอาจ ขอฝากฝีมือให้ปรากฏขอฝากเลือดล้นจะลงดินขอสู้ทรชนบนแผ่นดินชาติไทยให้ไหลลินจะล้างให้สิ้นสูญไปตาม บุกทางขับไล่รังควานออกพ้นแดนไทย โหมโรมรังห้ำหันฟาดฟันออกให้พ้นแดนไทย แม้ใครอวดกล้ามาอย่างนี้ยามหมิ่นศักดิ์ศรีประเทศไทยจะต้องวอดวายเพราะอปป ก็รอนั้นดีดี ดีเอาไว้ข้างข้างอปป ประมือ อพป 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 เยี่ยม เยี่ยมจริงๆ
ครับลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญ นายวิทูลศิริบูลภักดี
พร้อมด้วยข้าราชการ กำนันผู้ใหญ่บ้าน สมาชิกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น คณะครู นักเรียน และประชาชนทุกหมู่เหล่า
ในการประกวดเนี่ยนะครับเราก็จะยึดถือตามพรบนะครับในการจัดตั้ง